ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาทเข้าในส่วนของ True Money Wallet ทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลย ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะสำหรับช่องทางที่ใช้ในการรับเงินรางวัลหรือว่าหาเงินฟรี True Money Wallet ออนไลน์เนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์ก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Bucksify ดอท คอม เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้เสริมที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินในการทำสามารถสมัครแล้วก็ทำเงินออนไลน์ได้เลยนะครับการสมัครนะครับถ้าเราอยากจะค้นหาเองสมัครเองไม่อยากผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าลิงก์ด้านบนตรงนี้ค้นหาใน Google ได้เลยตามชื่อนี้นะครับ Bucksify ค้นหาใน Google ได้ทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์ใน Google เท่านั้นนะครับเพราะว่าจะไม่มีตัวแอปให้เราดาวน์โหลดนะเป็นเว็บไซต์นะครับใครที่สะดวกค้นหาเองก็พิมพ์ชื่อตามนี้ส่วนใครที่ขี้เกียจในการค้นหาก็กดลิงก์นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้สามารถกดสมัครลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆคอมเมนต์หลายๆคนที่เขาสอบถามเข้ามาว่าทำไมของผมเป็นภาษาอังกฤษทำไมของแอดขึ้นภาษาไทยมันไม่เหมือนกันอยากจะให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยทำอย่างไรการสมัครนะครับก็ให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับใครที่มี Google Chrome เนี่ยก็ให้เราใช้ผ่าน Google Chrome ได้เลยนะครับใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดแอป Google Chrome มาดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS บนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้เนาะกดไปที่จุดสามจุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดแปลภาษาตรงด้านขวามือตรงนี้เลยแต่ถ้าของใครไม่มีก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านะจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนคำว่าภาษาเนาะกดเข้าไปที่ภาษาจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดเปิดนะครับตรงนี้นะครับเวลาเราเข้าหน้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะแปลภาษาให้เราเลยนะครับหรือว่าเว็บไซต์ไหนที่มันไม่เป็นภาษาไทยนั่นเองเนาะโอเคนะครับต่อไปเรามาดูที่หน้าแรกตรงนี้เลยตรงหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูชื่อบัญชีของเรานะครับระดับเลเวลเนาะในกรอบสีม่วงตรงนี้นะครับว่าเราอยู่ระดับเลเวลเท่าไหร่โบนัสที่เราได้รับเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีโบนัส offer เนาะโบนัสสูงสุดรายวันนะครับแล้วก็ของขวัญรายชั่วโมงระดับเลเวลที่เราจะเลื่อนต่อไปเนี่ยเป็นระดับเท่าไหร่เราก็ดูตรงนี้เพิ่มได้นะต่อไปนะครับก็เป็นสถิติของวันนี้นะครับก็จะมีโบนัสรายวันโบนัสความภักดีภารกิจประจำวันแล้วก็รายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะคะแนนตรงนี้เราสามารถทำได้เนาะโดยการกดเข้าไปดูว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงเราจะกดรับคะแนนตรงนี้ได้นะครับนี่ครับกดดูได้เลยแล้วเราก็ไปทำให้มันครบตามจำนวนที่เขากำหนดก่อนถึงเรามากดรับตรงนี้เพิ่มได้นะนี่ครับประมาณนี้ต่อไปก็เป็นธุรกรรมสิบรายการล่าสุดนะครับที่เราได้รับคะแนนมาเนาะรวมไปถึงการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับมันก็จะแจ้งสถานะตรงนี้ให้เราดูนะสามขีดที่อยู่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับพอเรากดออกมาเนี่ยมันก็จะมีแท็บเมนูเพิ่มเติมมีแผงหน้าปัดนะครับก็คือหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับอันเดียวกันเนาะแล้วก็การถอนเงินในเมนูที่สองการถอนเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองแบบแบบแรกก็คือสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็พวกเป็นเหรียญคริปโตบิตคอยน์ไลท์คอยน์ดอทคอยน์ บี เอ็น บี Ethereum ต่างๆนะครับที่เป็นเหรียญคริปโต เราสามารถเลือกถอนได้สำหรับสายเหรียญคริปโต เราอยากจะมีเหรียญคริปโตฟรีเราก็มาถอนตรงนี้ได้นะ ในการถอนเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงิน เราสามารถเลือกกระเป๋าในการรับเงินของเราได้เอง เราจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ แบบที่สองจะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง รายการในประเทศไทยที่เราสามารถเลือกแลกรางวัลได้ หลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับในการแลกเนาะแล้วก็เราสามารถแลกเป็นในส่วนของบัตร True ได้นะบัตร True เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับใครที่ต้องการเอาไปเติมเกมเล่นเกม Free Fire อาร์ โอ วี Roblox เกมต่างๆที่เราเล่นที่มันใช้ในส่วนของ True Money ในการเติมเนี่ยหรือว่าบัตร True เนี่ยเราสามารถแลกได้นะและก็เป็น Shopee Pay นะครับสองร้อย บาทขึ้นไป เอ ไอ เอส Lazada Lotus Starbucks Grab นะครับมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับของรางวัลเจ็ดสิบสอง รายการเนาะสามารถมาเลื่อนดูได้นะครับหรือเป็นสาย Free Fire โดยตรงเนี่ยมันมีเกม Free Fire อยู่นะที่ผมเลื่อนเจอนะครับนี่ครับมี Free Fire อยู่เริ่มต้นที่หนึ่งดอลลาร์อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะแล้วก็ไม่เคยถอนด้วยสำหรับ Free Fire นะครับผมจะถอนเป็นในส่วนของ True Money Wallet ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเหรียญคริปโตบ้างหรือว่า Shopee Pay บ้างนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาในการแลกเนาะเรามาดูในการแลกนะครับก็จะมีรายการตามนี้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาทไม่ต้องเชิญเพื่อนก็แลกได้ขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนนั่นเองนะครับต่อไปวิธีการดูว่ายอดเงินที่เราแลกรางวัลไปเนี่ยเติมอย่างไรอ่ะกดเข้าไปที่การถอนนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่การถอนเงินในอดีตนะครับอันที่สามนะกดเข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นประวัติการถอนเงินห้าสิบรายการล่าสุดนะครับแล้วก็มาดูว่ารายการล่าสุดเราแลกอะไรไปนะครับนะครับบนสุดจะเป็นรายการที่เราแลกไว้นะตรงนี้เป็นรายการหนึ่งร้อยบาทสำหรับ True Money Wallet เงินที่เราแลกไปหรือว่าของรางวัลที่เราแลกไปในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยมันจะยังไม่เข้า Wallet โดยตรงเราจะต้องเติมเข้า Wallet อีกครั้งหนึ่งวิธีการนะครับก็ให้เราดูตรงสถานะนี้ก่อนนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้คือตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องกดคำว่าสำคัญในกุญแจสีชมพูเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดนี่ครับเปิดเลยนะครับกดเปิดตรงนี้ก่อนพอเรากดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ขึ้นมาเนาะตรงนี้เห็นไหมแล้วก็จะมีคำว่าเปิดลิงก์ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีคำว่า Open ยู อาร์ แอล เนาะก็ให้เรากดเปิดตรงนี้เลยพอเรากดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่อ่า Google นะครับแล้วก็จะมีให้เราเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับอันนี้ผมถึงขีดจำกัดในการเติมแล้วเนาะจากของเว็บไซต์นี้นะของรางวัลเนี่ยผมจะต้องเติมในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเราเติมเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับอันนี้มันเติมแล้วเงินเข้าทันทีนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยของผมมันถึงขีดจำกัดในการเติมแล้วนะครับมันจะเติมได้แค่ครั้งละหกครั้งต่อวันนะครับหกครั้งต่อวันสำหรับการเติมเราจะต้องทำการเติมในวันถัดไปนะครับอันนี้ผมเติมครบไปแล้วหกครั้งเนาะเราจะต้องรอในครั้งถัดไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้คือการรับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับผมประมาณนี้เลยต่อไปเรามาดูเมนูกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะเป็นคะแนนที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับว่าเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับมันจะคำนวณให้เราดูนะครับแล้วก็ด้านล่างขวามือตรงนี้จะมียอดถอนรวมทั้งหมดที่เราเคยถอนไปเนาะผมถอนไปแล้วห้าร้ อยหกสิบแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการทำคะแนนนะครับ กดเข้าไปที่กำแพงนะครับกำแพงนะครับกำแพงข้อเสนองานเนาะก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามจากเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรเครือข่ายเดียวกันเนาะสามารถเข้าไปทำตรงนี้เพิ่มเติมได้ แล้วก็ยังมีเมนูเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปเนาะตรงนี้ของขวัญรายชั่วโมงนะครับจะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง สามารถกดรับตรงนี้เพิ่มได้ กระดานผู้นำนะครับกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรับรางวัลเพิ่มเติมนะครับจากการติดอันดับหนึ่งถึงสิบ จะมีแบบรายวันและก็รายเดือน ถ้าเราเล่นเว็บไซต์นี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับติดอันดับทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลุ้นรับคะแนนเพิ่มเติมได้แบบรายวันและก็รายเดือนนะการอ้างอิงและรับรายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีลิงก์ในการแนะนำโปรโมทอยู่ เราสามารถใช้ลิงก์นี้เนี่ยในการแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะต่อไปก็เป็นภารกิจรายวันนะครับที่เราสามารถทำได้เลยนะครับในแต่ละวันในการรับคะแนนเพิ่มเติม การใช้งานของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ สามารถสมัครทำเงินกันได้เลยสำหรับยอดเงินที่แลกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเติมนะครับเพราะว่าวันนี้มันถึงขีดจำกัดแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ